สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนาตุลราศีตุลเนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะซึ่งอาจจะเป็นในช่วงกลางเดือน ต่อเข้าปลายเดือนนี้แหละนะครับก็อาจจะช้านิดนึงเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดนะครับใกล้เสร็จแล้วอีกสองราศีเนาะก็น่าจะได้หมดหมดแล้วของเดือนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำของเดือนสิงหาสแปร์ไว้นะครับจะได้ไม่ไม่ติดพันเนาะลากยาวไปจนถึงช่วงเดือนหน้านะครับเราก็จะได้ต่อคอนเทนต์อื่นๆเนาะซึ่ง ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ทำให้ทุกท่านรอนานขนาดนี้นะครับก็แต่อย่างไรก็ตามเนาะเป็นกำลังใจให้กับโดหน่อยนะครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity เนาะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆนะครับที่จะตามออกมาจากทาง YouTube ของโดนะครับช่องของโดนี่แหละไม่ว่าจะเป็น Vlog พีอากาศนะครับดวงรายไตรมาสที่ก็เพิ่งทำเสร็จไปเนาะก็ฝากด้วยละกันแล้วก็เพิ่งเปิดให้กับทุกท่านแล้วนะครับในส่วนของดวงรายสัปดาห์ของสัปดาห์หน้านะครับก็พยายามจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะจะตั้งใจให้สำหรับคนที่ทำ member เอ่อคนที่สมัครเป็นสมาชิกช่องก่อนนะครับแต่ด้วยความที่ตอนเนี้ยมันยังไม่มีเนาะหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็เลยคิดว่าเอองั้นเปิดไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวส่วนของเดือนสิงหาค่อยมาทำตั้งระบบหลังบ้านกันใหม่นะครับก็อันนั้นเป็นส่วนหลังบ้าน anyway นะครับก็ยังไงก็ตามเนาะฝากคอนเทนต์ที่จะตามออกมาในช่องโดด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่โดบอกเนาะมี Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity นะครับโดจะแชร์ลิงก์ไปทั้งสองส่วนครับทั้งส่วนของ Community ของช่อง และก็ส่วนของ Facebook Page เนาะจะได้ไม่พลาดนะครับคอนเทนต์ของช่องโดทั้งหมดนะครับ แล้วจริงๆอ่ะโดมีนิยายด้วยนะจริงๆอ่ะโดมีนิยายด้วยแต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพเลยนะครับก็เพิ่งจะแก้ไข ตอนใหม่ไปนะครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึงรอรอหน่อยรอหน่อยนะจ๊ะนะครับ <laughs> ก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะทั้งสองช่องทางเลยแล้วกันอ่ะมาต่อกับมาเริ่มกันเลยเนาะในส่วนของชาวตุลนะครับเป็นยังไงกันบ้างสับไพ่ไปแล้วนะครับ The Empress ขึ้นมาอู้ไพ่ใบแรกก็ชาวตุลเลย ตุลจริงๆนะครับ The Star ขึ้นมา Six of Wands Death Knight of Pentacles The Devil King of Pentacles ไพ่ขึ้นสวยจังเลย เออ King of Swords Five of Wands The Hermit อ่ะ อย่างแรกก่อนเลย โดเห็นเลยว่าบางคนน่ะ ปฏิวัติตัวเองครั้งใหญ่ จริงๆนะ มันเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นที่รักเป็นที่นิยมชมชอบของคนมาก แต่เหมือนกับว่าคุณก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ซึ่งถามว่าอันนี้ดีแล้วนะครับ ยามขึ้นอย่าหลง ยายามลงก็อย่าท้อเนาะ เพราะด้วยความที่บางทีอะโดเห็นเลยว่าบางทีคุณหมดไปกับสิ่งยั่วยุ สิ่งเร้ารอบตัวคุณอะเยอะเหมือนกัน ขึ้นมาแต่แรกเลย The Devil แล้วบางทีอะมันทำให้คุณเหมือนกับว่าเสียเกณฑ์เสียเอ่อเสียเงินเสียทรัพย์อะไรของคุณบางอย่างด้วยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลย เพราะฉะนั้น control มันให้ดีนะครับ เพราะถามว่าชีวิตคุณกำลังดีขึ้นอย่างมาก ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างมากเลย แล้วเหมือนมีเสน่ห์นิยมเป็นที่นิยมชมชอบ เรียกว่าเมตตามหานิยมก็ได้เนาะ เออ มี The Empress ขึ้นมา แล้วก็ The Star ขึ้นมา ค่อนข้างเป็นตัวเต็งตัวเต็งจ๋าเลยนะ ถ้าเกิดว่าทำงาน <laughs> ทำงานในออฟฟิศเนาะ มันเหมือนกับว่าคนหลายหลายหลายคนอ่ะ ค่อนข้างรัก ค่อนข้างเอ็นดูคุณ ถ้าเป็นเจ้านายก็คือเหมือนกับว่าเมตตาเนาะ บางคนถึงขนาดว่า อืม มอบหมายให้ทำอะไรที่เป็นงานสำคัญสำคัญใหญ่ๆด้วยนะ อืม แล้วมันเหมือนกับว่าเหมือน มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะโดเห็นเลยว่าบางคนอะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันเหมือนกับว่าจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มสิ่งใหม่ที่ที่เขาเห็นความสามารถคุณอะเขาถึงส่งให้ไป อืม มีแต่คุณเท่านั้นนะ one and only เลย อืม จริงๆไพ่เดทไม่ใช่ สำหรับโดเนาะ ถ้ามันมาแล้วอะแปลว่าขอให้รับแรงกระแทกนิดนึงนะ <laughs> รับแรงกระแทกก่อนที่มันจะเปลี่ยนเนาะ แต่สำหรับบางคนอะมันกลับดี เช่นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ถ้าสังเกตช่องโดอยู่แล้วเนาะ เออ จริงๆ หมอดูหลายคนเลยแหละ ก็น่าจะใช้ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็มันก็เกี่ยวข้องกันจริงๆ ก็คืองานที่เกี่ยวกับความเป็นความตายของคน อืม งานที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย งานพวก เอ่อ พวกการต่างประเทศ งานเซลล์ อย่างเงี้ย งานที่เกี่ยวกับการเงินที่แบบเป็นเงินออนไลน์ เทรดหุ้นคริปโตอะไรเงี้ย มีเหมือนกัน แต่มันเหมือนกับว่าถ้าเป็นในเรื่องของภาพรวมความสัมพันธ์ในเชิงการทำงานเนาะ ต้องบอกก่อนว่าอาจจะต้องรับแรงกระแทกนิดนึง อืม เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เลยแหละ เพราะเนื่องจากว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะ งานพุ่งเข้าชนเยอะจนบางทีคุณก็อาจจะถอดใจ หรือบางทีมันเป็นการที่บางทีอ่ะเตรียมพร้อมเพื่อที่จะ move ตัวเอง หรือขยับขยายตัวเอง transfer ตัวเองไปสู่อีกจุดหนึ่ง อืม ซึ่งมันทำให้คุณอ่ะค่อนข้างที่จะลึกๆอ่ะคุณก็ไม่ได้หวั่นเกรงอะไรเลยนะ คุณค่อนข้างพินิจพิจารณาอย่างดีอย่างรอบคอบด้วยซ้ำ อืม ส่วนใหญ่อะที่มันมา มันมาจากด้วย offer ทางการเงินด้วยละหนึ่ง สองคือด้วยความสามารถ จริงๆ โดเห็นเลยว่าภาพรวมแนวโน้มอะเหมือนคุณ plan ในเรื่องของการวางแผนเพื่อที่จะบางคนเนาะอาจจะ plan ในเรื่องของการเรียนต่อ อืม มีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่มี บางคนเรียนต่อ บางคนเหมือน up พยายาม upskill ตัวเองเพื่อแบบ เพิ่มเติมทางสายงานตัวเองอะเข้าใจใช่ไหมครับ อืม แต่ถามว่ามันก็อยู่ในความที่บางทีเราก็ confuse เนาะ เราจะไปทางไหนดี อืม เพราะไปทางไหนมันเหมือนกับว่าคุณ หัวเดียวกับทีมรีบเหมือนกันนะ อืม คล้ายๆชาวสิงห์เลย ที่บางทีก็แบบ เหมือนต้องทำอะไรด้วยตัวคนเดียวอะเนาะ แต่มันเหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่หยุดคุณได้เลยนะครับ เหมือนไม่มี ไม่มี ใครมาสตันคุณได้เลยนะ ไม่มี อืม ฉุดไม่อยู่อะดวงปังฉุดไม่อยู่ใช้คำนี้แล้วกันดีมากๆนะครับอืม ถ้าเป็นอย่างที่โดบอกจริงๆก็ happy ด้วยดีใจด้วยนะครับสำหรับชาวตุลเนาะอืม แต่โดยรวมอ่ะเหมือน คุณ strict ในเรื่องของการใช้ชีวิตมากเหมือนกันอืมซึ่ง ไม่ใช่ strict สิเหมือนคุณรักษา standard ชีวิตคุณนะว่าแบบฉันต้องประมาณนี้นะ ฉันก็ไปเรื่อยๆของฉันแหละแต่ฉันก็จะประมาณเนี้ย ฉันไม่เคยทำให้ตัวเอง <coughs> ทำให้ตัวเอง drop ลงอืม ดีนะโดยรวมดูถือว่าดีเลยแหละ Seven of Pentacles ขึ้นมา เนี่ยมีในเรื่องของการที่บางทีอ่ะได้ได้โปรเจกต์หรืออะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะสำหรับชาวตุลดีมากๆนะครับ โอ้การงานคุณ โอ้เป็นงานใหญ่ๆซะด้วยสิงานที่เป็นในในเรื่องของการที่บางทีอาจจะต้องพูดคุยกับคนเยอะนิดนึงหรือบางทีมันอาจจะต้องเอ่องานแนะแนวจิตวิทยาอะไรเงี้ยก็มีเข้ามาเหมือนกันแล้วบางทีสร้างเงินให้คุณด้วยและที่สำคัญนะ เงินเข้ามาหลายทางมากเลยหรือคนที่ทำออนไลน์ด้วยนะก็เด่นเหมือนกันอืม เป็นงานแบบ ทุกแขนงอะเออจริงๆแทบตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะอันนี้หรือเปล่าแต่เหมือนจะเฉพาะด้านหรือเปล่าแต่ที่ไหนได้ทุกแขนงทุกศาสตร์เลยนะครับถ้าชาวตุลทำอยู่แล้วนะ ศาสตร์ที่เป็นชาวตุลเท่านั้นที่ทำได้อะ จะเด่นมากๆเลยนะจริงๆ ความสวยความงาม เครื่องประดับ อืมของกินของบริโภคของใช้อะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีนะอืมแล้วหรือเป็นงานที่ไม่อยู่ติดกับที่งานด้านใช้ภาษางานที่เป็นเหมือน เออเขาเรียกว่าอะไรงานที่แบบ ไม่อยู่ติดกับที่อ่ะ พวกออนไลน์ก็ดีเออ จริงๆชาวตุลเป็นคนที่ใจเย็นนะในบางเรื่องอ่ะไม่ผลีผลามแล้วเหมือนมี skill เฉพาะตัวที่แบบทำให้คนโน้มน้าวคนได้อ่ะเอางี้ดีกว่าอืม ซึ่งมันทำให้ชาวตุลมีเสน่ห์ในตัวเองด้วยนะเออ ดีมากๆนะครับการเงินบ้างเนาะไม่เปิดต่อเยอะเลยอะ The Wheel of Fortune อืมในเรื่องของการงานนะแต่ถ้าเป็นเรื่องการเงินอ่ะมาดูกันบ้างนะ โอ้ยมี income ใหม่ๆเข้ามาด้วยตายแล้วคุณ อ่ะถ้าใครติดหนี้ก็มีคืนกันอะเออแล้วแถมเงินอ่ะมันมาจากการที่บางทีได้รับการ support จากคนรอบข้างหรือรอบตัวด้วยนะทำให้แบบบางทีอ่ะมีเรื่องตังเก็บขึ้นมาขึ้นมาเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยเนาะ จริงๆคุณกังวลในการใช้ตังค์นะคุณก็เลยไม่ค่อยอยากจะใช้ตังค์เก็บตัวเองเท่าไหร่ในช่วงนี้นะในช่วงนี้เท่านั้นนะอืม แต่ถามว่าแนวโน้มในเรื่องของการเงินหรือการเสี่ยงโชคอะไรก็พอมีบ้างแต่ก็เอาพอประมาณเนาะไม่ต้องเยอะนะเออ สุขภาพบ้างเนาะ สุขภาพนะครับ Five of Cups ขึ้นมาระวังในเรื่องของสภาพจิตใจนิดนึงอืมฮิลคนอื่นได้แต่ก็ต้องฮิลตัวเองด้วยเนาะแล้วมันจะมีในเรื่องของถ่ายระบบขับถ่ายอะครับพวก ท้องร่วงท้องเสียอะไรเงี้ยมีเหมือนกัน นิ่วกรวยไต ได้เหมือนกันอืม เอ่อ three three of wands ระวังในเรื่องของการเดินเหินหรือบางทีแบบยืนไม่ค่อยเสียสมดุลระบบน้ำในร่างกายอะเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีข้อขาหรืออะไรก็ตามหรือโรคที่เป็นโรคเกี่ยวกับพฤติกรรม อืม โรคที่เป็นเหมือนไปเป็นหายๆด้วยไงเช่น ยิ่งถ้าใครมีโรคประจำตัวอยู่แล้วอะเออยิ่งถ้าใครมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเหมือนอาการมันจะกลับมาอีกอะไรเงี้ยก็ต้องดูดีๆนิดนึงเนาะอืมไพ่ Oracle เนาะ สี่ใบนะครับ Infinity Blessing เอ่อ Be gentle with yourself Faith approach Love matters โอเค Infinity Blessing ก่อนละกันนะครับ อย่างแรกก่อนเลยสำหรับชาวตุลเนาะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่า อืม เหมือนคุณจะใจเย็นมากขึ้นอะแล้วมันเหมือนกับว่าบางอย่างอะ มากระทบคุณให้คุณร้อนเหมือนกันนะ แต่ด้วยความที่อย่างที่เราบอกเลยเสน่ห์ของชาวตุลมาจากความใจเย็นของคุณ อืม มันไม่มีอะไรมากระทบคุณได้เลยนะ เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปดิ้นพล่านตามสิ่งที่มันมากระทบจิตใจคุณนะอืม แล้วโดเห็นเลยว่าบางคนน่ะ ค่อนข้างแบบ พอเป็นน้ำนี่น้ำเดือดเลยนะ เอาจริงๆ อารมณ์แรงนะครับ อารมณ์แรงมาก อืม เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมามันก็เลยขึ้นเหมือนกันว่า be gentle with yourself ครับ คือ อ่อนโยนมั่ง ให้ให้รางวัลกับชีวิตตัวเองบ้าง อืม ใช้คำนี้ดีกว่า เพราะหลายๆคนเนาะ ไม่ใช่แค่หลายๆคนโดก็เป็น อย่างบางทีก็คือว่า เฮ้ย เราทำงานหนัก เราทำงานเหนื่อย เราก็อยากอยากอยากผ่อนคลายตัวเองเนาะ บางทีก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย หาอะไรที่เป็นรางวัลให้กับชีวิตบ้าง ของโดก็หนีไม่พ้นหรอกครับ ทำงานหนังสือ อ่ะ มีหนังทรงหนังสือ หรือมีแบบ อ่ะ ไพ่อย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกัน หรือเป็นงานที่แบบบางที อ่ะ อยู่กับงานอาร์ต งานวาดเขียนศิลปะอะไรเงี้ยของโด หรือแม้กระทั่งนิยายของโดเองนั่นแหละ โดก็อยู่ของมันไป เป็นความสุขทางใจ สิ่งที่ชาวตุลต้องทำคือหาความสุขทางใจของตัวเองให้เจอครับ อืม ในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้ เพราะมันเหมือนกับว่า ด้วยความที่คุณอะเป็น hard worker อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณก็ต้อง ประมาณหนึ่งอะ อืม เอาพอประมาณที่แบบว่า เออ มันเป็นความสุขทางใจแบบ เราดีท็อกตัวเองด้วยเนาะ เออ ดีท็อกตัวเองจากเรื่องหลายๆเรื่องที่มันเป็นเรื่อง toxic อืม ประมาณนั้นนะครับ Love Matters สัญญาณเรื่องราวดีๆ มันจะมาพร้อมกับการที่ผู้อุปถัมภ์คุณนี่แหละ อืม หลายๆคนเนาะ ส่วนใหญ่อะมันเหมือนกับว่า มันมีในเรื่องของ ข่าวดีด้วยนะ บางคนนะมีในเรื่องของข่าวดีที่แบบ คุณจะได้รับเข้ามาในช่วงช่วงนี้เนาะ หลายๆคนอาจจะเป็นเรื่องงาน บางคนอาจจะเป็นเรื่องเงิน อะไรที่บางทีคุณเคยลงทุนมันไว้ตั้งแต่แรก หรือคุณพยายามมันมาตลอด เหมือนคุณจะได้ อะไรตอบกลับไปในช่วงนี้เหมือนกัน อืม Fate Approach คล้ายๆกับใบที่สองเลย Be gentle with yourself แต่ทีนี้มันเหมือนกับว่าบางทีโอบกอดตัวเองบ้างนะ บางเรื่องอ่ะ บางคนมันมีในเรื่องของเก่าเรื่องอดีตที่บางทีมันทำให้เหมือนคุณก็ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ในบางครั้งบางเรื่อง แต่เราจะเอามาเป็นแกลบในการที่เราไม่ไปต่อจริงๆเหรอ ถามชาวตุลนะ อย่าเอามาเป็นแกลบอย่าเอามาเป็นประเด็นที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถก้าวต่อไป moving forward ได้นะครับ ประมาณนั้น ขอบคุณนะครับสำหรับชาวตุลเนาะมีความสุขมากๆนะครับ การใช้ชีวิตของคุณโดยรวมอ่ะค่อนข้างดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขเจอเรื่องราวดีๆในชีวิตนะครับ ในช่วงทั้งเดือนนี้เลย แล้วไปเจอกันใหม่ในช่วงเดือนหน้าเนาะเดี๋ยวก็จะทยอยทำไว้ให้เหมือนกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ